หลอกตำเลย ครัวคนไทย ใส่ลงไป อืม อืม กุ้งก็ใส่แค่ห้าตัว บรรยากาศวันนี้ฝนโปรยปลายทั้งวันนะคะ เป็นประมาณนี้เลย สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมากินตำ เห็ด แต่งตัวสลวยสวยเก๋ ว้าวป้าใหญ่ก็ตำเห็ดนะคะ ข้างนอกคือครัวคนไทย ใส่ลงไป หอม แห้งแหน่จักหน่อยด้วยจ้ะ นาซีเหยาะน้ำมัน อันนี้ใส่น้ำเนาะ น้ำมันมะกอกให้มันแบบ มีน้ำหน่อยนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร กับข้าวต่าง ต่างประเทศเนี่ย แจ่วนี่คือสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ใส่มะพริกไม่เยอะนะคะ ใส่พอกำกา พอได้กลิ่นของพริก อันนี้เป็นเห็ด แชมปิญอง ใส่ลงไปด้วย ไม่หั่นนะ จะได้รสชาติของเห็ดเยอะๆ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลาย หั่นไหม ไม่หั่นหรอกตำเลย จะใส่กุ้งด้วยนะคะ เพิ่มความ แซ่บ น้ำปลา ปลาร้า โอ้ยคอก บ่ใส่เลยกับบ่แซ่บปลาติโชโพดละหลายโพด เป็นแบบแก้นๆเลยจะได้โอ้น่าสิมีข้าวเหนียวเนาะ อืมแซ่บแล้ว แซ่บทีเดียว บ่มีหอมก็ใส่หอมญี่ปุ่น บ่ต้องแสวงหาแนวบ่มีเด้อจ้าช่วงนี้ อืม อืม ปาติโท ส่ำนี้แหละอาหารได้มื้อนี้ โอ้เต็มจานเสยด้วยจ้ะ ตำป่นเห็ด แบบแข็งๆ เหลือจากทากกินเสียบ มาเด้อจ้า มากินข้าวน้ำอายเด้อ มื้อนี้ก็มี เมนูแซ่บบ้านเฮาก็เติบหนึ่งแหละพี่น้องกับข้าวที่ตัวเองชอบนะคะกับข้าวบ้านๆแต่แซ่บแฮงพี่น้องจ๋า ข้าวกับข้าวตาฉัดเนาะ ข้าว made in Cambodia อืม หมูเหลือจากเมื่อวานหมูสามชั้น อุ่นด้วยหม้อหุงข้าว อายอยากได้ ถ้วยชามพลาสติกไหม เดี๋ยวสิไปเบิ่งเพราะเวลากินเนี่ยมันดังใส่กับซอสแล้วมันดังแต๊กๆเนาะ อืม มันในหุงข้าวได้โอเคอยู่ น้ำเหลือสองขวด มื้อจะไปซื้อไปหาพาพ่อใหญ่ไปหาหมอจะไปซื้อ น้ำหมดกะ กินน้ำก๊อกไปก่อน ฝนตกไหม ปั่นจักรยานไปบ่ได้ มื้อเอารถไป เพิ่นให้ขับแล้ว เพราะว่าพาเพิ่นไปหาหมอ แรกๆว่าสิเอิ้นแท็กซี่ แต่ว่ามันยุ่งยาก อืมครับ ไอเอา อ่าปลาแดกตำมั่วนะมาเนาะ โดยที่ไอไปหาซื้อเอ่อปลาแดกแม่บุญล้ำบ่พ้ออยู่โลตัสศรีนครินทร์เนาะมันบ่มี อร่อยมากเลยนะตำมั่วจักผู้ใดเป็นแบรนด์ เอสุภาชัยบ่ หรือว่า ไผเฮ้อที่เป็นนักร้องหั้นเหรอที่อยู่สกลนครน่ะไหม อ่ะฮะ ที่เป็นแฟนเก่าของ ตั๊กแตนนะไหม ชื่อว่าหยังเหรอ จำไม่ได้ ลืมเอาซ่อมมา โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ กับข้าวมันนี่จะแซ่บขนาดพี่น้องเลย ตั้งแต่ไอมาไอก็บ่ได้ไปร้านไผเลยนะก็กินซ้ำที่เจ้าของมีประหยัดเอาพี่น้องเอ้ย มารอบนี้เขาจักความกว่าเก่าอายนะ เพราะหยังบ่ฮู้บ่เวลาไปซื้อ เอ่อ กุ้งแม่นบ่ซื้อหยังก็อย่าซื้อหมูแบบนี้ไอสิแบ่งถ้ามีสี่ห้าตอนแบบนี้สิแบ่งใส่ช่องฟรีซใส่ถุงน้อยๆไว้ แล้วก็เข้าช่องฟรีซ รู้จัก รู้จักแบ่งกินว่าง่ายซะ แต่ก่อนนะวะ ซื้อหยังมากินหมดเทื่อเดียวคือพี่น้องเห็นละ อืม เดี๋ยวนี้รู้จักแบบ คิดแน่นะ บรอกโคลีเหลือจากพ่อใหญ่ มันหลายโพดอาจก็เลยแบ่งออกมาแต่อายน่ะ คนละสไตล์กับเราเรามักแบบว่าเปื่อยๆอายเพิ่นมักแข็งๆ ฝนตกไปใส่ก็บ่ได้ อืม กุ้งก็ใส่แค่ห้าตัวเอา ซื้อมาโลหนึ่งเนาะ กินหลายรอบเลยเด้อ หัวจักคึดเด้อ นี่แหละคนเฮาเนาะพี่น้องถ้าถามเราว่าอย่างบ่เรื่องเงินเรื่องกินน่ะ เราบ่เคยว่าอย่างเลย เราบอกใช่ว่า เธอกินยังเธอก็ซื้อกินเลย บ่ต้องแบบ ประหยัดนะคือเรามีปัญญาเลี้ยงอยู่เป็นอย่างแต่ตัวเฮาเฮาคิดเด้อซะพี่น้อง เฮาคิดเองค่ะนะ แล้วเพิ่นบอกว่าเธออยากได้หยังร้านไทยเธอก็บอก น้องชายซันเดอร์เพื่อเข้าไปไอ้ว่าไอ้ยังบ่ได้อยากได้หยังอะนะ ถ้าว่าส้มตำไอ้ก็กินเป็น ตำมักแตงก็ได้ อืม บ่ได้ยาก กินข้าวไปเบิ่งบรรยากาศไปกินฮอดบ้าน อดเอาเฮาใหญ่แล้วเด้อซะ เนาะพี่น้อง อดเอาใหญ่แล้วเนี่ย ซักผ้า เสย ไปตากอยู่ไสเด้ไอ้บอกอย่าเพิ่งซักมื้อจังซัก สงสัยเราสิตาก ใส่ เครื่องเฮ็ดความร้อนข้างใน เราสิไปหาหมอมื้อ เราต้องใส่กางเกงที่เรา มัก นะคะ แซ่บอีหลีพี่น้อง อยากได้กินฮอตแรงเพิ่นเลย ที่เบิ่งนี่บ่ได้เบิ่งหยังเลยจ้ะเบิ่งบรรยากาศมัน บรรยากาศยามฝนเนี่ยนะ ฝนตกเนี่ยเฮ็ดให้ขึ้นฮอดเฮือนที่สุดพี่น้องเลย แดดออกร่มหรือหยังบัดนี้ก็บ่ปานใดแต่ฝนตกนี่คือฮอดเฮือน โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย